เต้าส่วนค่ะ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ เต้าส่วนค่ะ เสร็จแล้วค่ะเต้าส่วน
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำขนมหวานง่ายๆ กินนะคะ ยายจะทำเต้าส่วนบวกลูกเดือยนะคะ เต้าส่วนผสมลูกเดือยนะคะ ก็คือถั่วเขียวซีก เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ เอาไปต้มก็ได้นะคะ อันนี้ทำสำเร็จแล้วก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแป้งมัน ผสมแป้งข้าวโพดนิดหน่อยนะคะ จะใช้แป้งข้าวโพดอย่างเดียวก็ได้แป้งมันอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือสำหรับทำหน้า แล้วก็น้ำกะทิค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ อันนี้กินคนเดียวนะคะเนี่ย ก็ทำไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ยายจะไปตั้งน้ำก่อนเลยนะคะ นี่ยายก็จะเอาลูกเดือยใส่ลงไปเลยนะคะ ลูกเดือยค่ะ ทุกอย่างนี้สุกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ถั่วซีกค่ะ ลูกเดือยเนี่ยเราจะต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะแล้วค่อยมาต้ม แช่ไว้สักครึ่งวันหรือหนึ่งคืนก็ยิ่งดีนะคะเพราะลูกเดือยเขาแข็ง ถั่วซีกสักครึ่งวันก็พอแล้วค่ะแล้วก็เอามาต้มหรือนึ่งก็ได้ค่ะ ยายก็จะรอให้น้ำเขาเดือดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ยายจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ยายละลายน้ำแล้วนะ แต่รู้สึกมันจะขึ้น ยายจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แป้งมันเขาจะคืนตัวเวลาเราทำขนมอะแต่แป้งข้าวโพดเขาจะไม่คืนตัว แต่สมัยก่อนยายใช้แป้งมันนะคะ เดี๋ยวยายเทให้หมดก่อนยายวางกล้องแป๊บ อันนี้ค่ะ อันนี้คือใช้แป้งข้าวโพดนะคะเขาจะข้นหน่อยหนึ่ง ยายชอบกินแบบข้นๆน่ะ ถ้าเป็นแป้งมันเมื่อก่อนยายทำไม่เป็นนะทำใหม่ๆอ่ะใสแนะเลยอ่ะ อันนี้ยายก็ได้ตัวเต้าส่วนแล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะมาตั้งกะทิต่อนะคะ ยายใส่น้ำตาลลงไปเลยดีกว่า ตอนแรกก็จะทำหัวกะทิก่อน ทีนี้ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะจ๊ะ เราก็จะคน ความหวานแล้วแต่คนชอบค่ะ หวานน้อยใส่น้อยหวานมากใส่มากค่ะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้คือตัวเต้าส่วนนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำ กะทิ ใส่จ้า อันนี้ใส่กะทิหัวกะทิเลยนะคะ หัวกะทิ แล้วก็เกลือค่ะ ร้อน วันนี้เตาแรงมาก เดี๋ยวยายปาดถ้วยกะทิก่อนเสียดาย กะทิเราจะใส่แป้งข้าวโพดก็ได้ไม่ใส่แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ตามใจ เดี๋ยวยายชิมดูก่อนว่าเค็มยัง มันมาก ว้าว กะทิกล่องนี้ดีมากเลยอ่ะ อร่อย เสียดายจังน้ำมะลิหมด ถ้าน้ำมะลิไม่หมดนะ ก็ใส่ลงไปอีกมันก็จะหอม ตอนนี้เราก็จะกินได้แล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ก็ได้กินแล้วนะคะ เต้าส่วนนะคะ เต้าส่วน ใส่ ลูกเดือยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ เดี๋ยวยายจะกินเต้าส่วนนะคะ